สภาพรถเดิมจัดห้องเครื่องเดิมนะครับท่อไอเสียเดิมไม่ได้ผ่านการ remap ส่วนตัวผมชอบทรงเบาะของตัวปี ยี่สิบเอ็ด มากนะฮะเวลานั่งเนี่ยสบายรู้สึกกระชับมั่นใจขึ้นเดิมๆสดๆแบบนี้ขายไม่ถึง สี่แสน กราบสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมผู้ชมคนเดิมที่โชว์รูมรถยนต์มือสอง Perfect Car อยู่กับเราที่ช่อง Perfect Car Channel นะครับนะพบปะหน้าตาผมครับเช่นเคยฮะวันนี้จะเอารถกระบะนะครับนะขวัญใจนะครับวัยรุ่นเลยดีกว่านะก็ใครที่เป็นแฟนๆรถกระบะแบรนด์ Isuzu คันนี้ห้ามพลาดเลยรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขายไม่ถึง สี่แสน นะครับนะคันนี้เป็น ISUZU D-MAX หนึ่งจุดเก้า S นะครับนะเป็นหน้าโฉมปี ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับนะแล้วก็ขายในราคาหักส่วนลดเรียบร้อยแล้วขายเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน กับค่างวดตลอดสัญญาครับ เจ็ดพัน บาทนะใครอยากออกรถแบบฟรีดาวน์ไม่อยากใช้เงินเอามา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแลกส่วนลด ห้าหมื่น จบเลยคันนี้นะเหลือ สามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับแล้วก็อ่านะฮะค่างวด เจ็ดพัน ตลอดสัญญาฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการมาดูใหม่แค่ไหนมาดูกันใช้งานมา สี่หมื่นสี่พัน โลนี่แบบนี้เลยนะครับใช้งานมา สี่หมื่นสี่พัน โลอ่านะฮะ อ่านะครับมาพร้อมแม็กใหม่ด้วยนะครับอาจจะใช้งานมาบ้างแล้วนิดหน่อยนะครับแล้วก็ยางได้ยางปียี่สิบสองเลยนะครับนะสภาพรถเดิมจัดห้องเครื่องเดิมนะครับท่อไอเสียเดิมไม่ได้ผ่านการ remap เดิมๆสดๆแบบนี้ขายไม่ถึง สี่แสน หาได้ยากมากผ่อน เจ็ดพัน นะรายได้ หมื่นห้าพัน ซื้อคนเดียวได้ไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะครับส่วนบุคคลลูกค้าในกลุ่มที่มีเครดิตแล้วกันเนาะมีผ่อนสินเชื่อบ้านรถบัตรเครดิตต่างๆนานาผ่อนดีผ่อนตรงเกินหนึ่งปีเอาดอกเบี้ยพิเศษไปอีกด้วยถูกสุดอยู่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแบบนี้เลยนะครับแม็กไลเนอร์มาครบเลยนะครับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด อ่าใหม่ๆเลยนะครับนะใหม่ๆเลยทะเบียนเนี่ย เห็นไหมอันนี้จะเป็นทะเบียนต่างจังหวัดเป็นทะเบียนเลยถ้าออกรถกับเราเนี่ยเราโอนย้ายเข้ากรุงเทพให้ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะฮะ Perfect ดูแลให้นะครับบอกแล้วว่าฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการฟรีจริงๆนะครับไม่มีมาเรียกเก็บเพิ่มเติมแน่นอนนะครับมาดูภายในกันบ้างสำหรับคันนี้เป็นตัวสเปค cab นะครับ cab เปิดได้อ่ะดูนะครับ เดิมจริงๆนะครับเลขไมล์ใช้งานมาเพียงแค่ สี่หมื่นสี่พัน โลเท่านั้นอ่า นะฮะ ดูนะครับด้านหลังนะส่วนตัวผมชอบทรงเบาะของตัวปี ยี่สิบเอ็ด มากนะฮะเวลานั่งเนี่ยสบายห่อตัวทำให้ขับขี่เนี่ยรู้สึกกระชับแล้วก็มั่นใจขึ้นนะครับไปดูใต้ห้องเครื่องกัน บ่า ที่สำคัญผมย้ำให้เลยนะรถที่นี่นะเรารับประกันบอดี้รับประกันสภาพนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อหรือกลับกอไม้ตรวจเจอผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนเงินนะครับนะอ่าหรือระหว่างทำสัญญาอยู่เอาข้อมูลไปตรวจเช็คขอข้อมูลไปตรวจเช็คได้นะฮะถ้ารู้ว่ารถเรามีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อหรือกลับกอไม้มานะครับสามารถยกเลิกสัญญาเอาเงินมาจำคืนได้เลยนะฮะอ่ามีสคบคุ้มครองผู้บริโภคให้อีกด้วยดูฮะฝากระโปรงใหม่กิฟนะครับน็อตไม่มีขยับสักตัวเดียวนะครับแผ่นเพจครบถ้วนนะตัวนี้ อ่าเครื่องเดิมๆ หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับนะเดิมๆเลยใครอยากเอาไปทำแรงทำซิ่งนะครับมีแม็กมาให้แล้วนะครับนะมีต้นทุนมาให้แล้วที่เหลือเอาไปต่อเติมเอาเองได้เลยอยาก remap กล่องพ่วงต่างๆนานาโหลดปรับจะทรงทำตามที่ชอบได้เพราะนี้เราจัดให้มาแบบเดิมๆกันเลยทีเดียวนะครับย้ำให้อีกทีนะครับเป็น ISUZU D-MAX หนึ่งจุดเก้า นะครับนะปี สองพันยี่สิบเอ็ด เกียร์ธรรมดาใช้งานมาแค่ สี่หมื่นสี่พัน โลราคาขาย สามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน หักส่วนลดเรียบร้อยค่างวดผ่อนอยู่ เจ็ดพัน บาทตลอดอายุสัญญานะครับฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการใครอยากออกรถแบบไม่ใช้เงินก็เอามา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทพอแลกกับรถคันหนึ่งไปนะครับผ่อนได้นานสุด เจ็ด ปีอยู่ต่างจังหวัดซื้อกับผมได้มีไฟแนนซ์ดูแลนะครับวิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านเลยนะครับทั่วทุกจังหวัดในประเทศไทยนะครับเรื่องผ่านก็มีบริการส่งรถให้ทั่วทุกจังหวัดเช่นกันนะครับสำหรับใครชอบเจ้าคันนี้ผ่อนแค่นี้นะครับโทรมาเบอร์โทรด้านล่าง ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 นะครับนะเรามีรับประกันหลังการขายในส่วนของเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู ให้ด้วยสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น โลเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรถเข้าใหม่อย่างเช่นคันนี้ด้วยครับสวัสดีครับ